0-0
อัน
กระติ๊บพระราม2วันนี้เจอกับอันบอลสุวรรณภูมิ เจ้าอันตัวยกเบอร์1ของสุวรรณภูมินะครับคู่กับเจ้าบอล สุวรรณภูมิคู่หูดูโอครับ
กระติบน้อยพระราม2
0-0
คู่ในรายการ
ทำอะไรครับเจ้าติ๊บครับ
ได้แต้ม 1-0
ทีมงาน101ไปยังครับมาแล้วครับมาเยอะแล้วครับ มาเป็นบางส่วนครับทีมงานครับบาต๊อก
ยกดี
ที่พัก มาแล้วครับ
0-1ประธานเข้าสนามครับ0-1
0-1 ครับเอาแล้วครับเจ้าทีมงานยากอีกแล้วครับ
เป็นทรง
โอ้
คือบ่แกะออก
1-0
1-0นะครับ
ลากเข้าไปเจ้าติ๊บ
ติ๊บลากเข้าไปลูกนี้
บาเลยลูกนี้
ลากออกนะครับ
อันสุวรรณได้แต้ม
แม่คือบ่แกะจั่งซี้
พี่ครับ มีอันนี้ให้ผมยืมไม่โตป่ะ
2-0
ไอ้ติ๊กเอาน้ำผักชีมาผม
2-0ครับ
เสียเป็นทรง0-2เปลี่ยนทรง
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ
2-0
2-0ครับ
สามท่านนะครับ คู่นี้เป็นคู่ในรายการนะครับที่ลงรายการกัน
เสียเป็นทรง
นั่น
ไว้นะครับระหว่างอันสุวรรณภูมิ อันบอลสุวรรณภูมินะครับกับกระติบน้อยนะครับพระราม2นะครับ
0-2
0-2
0-2นะครับ
เอาแล้วครับ
ได้แต้ม
ทิพย์พระราม2ได้แต้มแล้วครับ1-2แล้วครับตอนนี้ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ
1-2
1-2นะครับ
เป็นทรง ยุ่งกัดยุ่งกัดน้องปิมพากันเข้าไปนั่งคนกินน้ำไม่นั่งก๋วยเตี๋ยวไป
เป็นเตรียมตบยุ่งยายี่หัน
อย่าไปรีอยู่ไหนไหล 2-1
2-1นะครับ ติ๊บลากไปลูกนี้ จะคือยังติดเกี่ยวเจ้าอันนะครับ เรียบร้อยดีนะครับ ดึงเหยียบตาหรือว่ายังไงนะครับกระติบน้อยนะครับ
ดึงออกมาพี่อะไรก็ไปว่าดึงออก 1 2
1-2นะครับ
กระติ๊บ
เปลี่ยนทรง
โดนอีกแล้ว โดนเตะอีกแล้วตรงนี้
2 1
2-1นะครับ สำหรับคนที่เข้ามานะขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับเป็นกำลังใจนักกีฬานะครับ
1 2
1-2ครับโอ้ติ๊บพระราม 2ครับ
เปลี่ยนทรง
ไม่ข้ามครับลูกนี้
เดี๋ยวไอ้นี่ตัวยังไปเลย
2 1
เอาไปหาเล่าเถอะ
ลูกออก
2-1ครับ
ไอ้
กูลากจะไปข้างไหนเว้ย
ยังไปเอาจะเข้าไหมครับคน ไป
1 2
1-2นะครับ
2ครับโอ้ลูกเสิร์ฟครับ ทำลายล้างหรือเปล่า
พี่เต็บ นั่นนะ
สองเอาอยู่
2
พูดนั่นแหละ
นักกีฬาพร้อม2 1
2-1ครับ
เอาติ๊บมาให้ เฮ้ยโอ้โห
เปลี่ยนทรง
ลอยนะครับ
เจ้า
โมแมน
เยอะอยู่โคราชกับ60,000หรอก
เอา เดี๋ยวถ้ามีนี่เป็นยังอ๋อ
1 2
ชอบใจกระติบจริงๆครับ
2ครับ
เปียกที่โคราชมาเสียเท่านี้มันจะเป็นไปอะไรไปเขาบอก
เปลี่ยนทรง2 1
โอ
ได้แต้ม
้เสียง่ายจังครับอาทิตย์
3 1
3-1 ครับ
3-1 นะครับ
1-2 2กระติบ
2
โอ้โห
เกือบติดเกี่ยวนะครับพี่บอลนะครับ
ลูกปาดครับ
คืนนี้ยาวๆนะครับสำหรับทุกทีมนะครับ
1 3
เข้ามาแล้วขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
1-3ครับ โอ้เรียบร้อยครับลูกนี้ได้แต้มแล้วครับ
ได้แต้ม
พี่เทพ
อันสุวรรณ
100
2ไป100ไอ้3ไป1,000ไปแอดมิน3ไป1,000
ผมจะนั่งเฉยๆนะครับ
2 3
บอลสุวรรณภูมิเอ้า
ได้แต้ม
2ไป500ไป
ออกตัวป่ะ เตี้ย เขาตอด
3 3
เตี้ย ไม่ตาผมแล้วผม
ใส่นอกมาเนี่ยตุ๊บตับ เตะมือพร้อมไหม เตะมือพร้อมไหม
3-3
3เท่ากันครับ10-2ลูกนี้ลากไปกระทืบไม่ข้ามนะครับตรงนี้
ได้แต้ม
ลูกนี้แอดมินไม่เคยเลียนแบบนะครับเตะมือตัวเอง
เอาไปอย่าให้คนเอกอบ
อย่ามาเตะมือคือข่อยบ่เอา <laughs> คนผีบ่ายังเตะมือข่อยได้เลย <laughs> ก็มีได้ยังไง
4-3
4-3ครับ
ว่าท่านได้ฟีด
3-4
กลับไปบ่เนี่ย มีปึก ฮึม
พ่อเตะบ่ครับบังโอ
เปลี่ยนทรง
บังโอ กับผมพ่อเตะกันบ่ เมื่อหน่อย
4-3
ครูว่าเลยล่ะ
4-3 ครับตัดมากระติบว่าไง กระติบลาวไปปาดติดเกี่ยวโอ้โหเป็นแต้มหรือเปล่า ครับโอ้โหระเบิดลงครับ
หลับให้บังโอปะ
บัว พอค่า สู้เถอะ
บ่หลับ แล้วบ่แล้วขาดเตะ
บตี2-1เตะอยู่
5-3
จบเลย
ลูกออกครับ
ลูกออก
ใส่หนึ่ง ให้ใส่สักทีเหอะมีแต่ต่อ 2-1 ฮะ
ได้เตะบ่ครูเจ้า
3-5
ได้เตะบ่
บัวปกติ
ได้แต้ม
พี่กระติบพุทธบูชาเปล่าครับใช่ครับติ๊บพระราม2ครับนั่นแหละตัวจริงเสียงจริง
4-5
4-5 นะครับ
4-5 ติดตามเพจผมไว้เลยนะครับ
ได้แต้ม
มีเกมใหญ่เกม
อันบอดนะครับ
หนักๆให้ดูนะครับ
2 ไป 500แอดมิน
ผมสิเล่นน้ำเจ้า
5-5
5-5ครับ กระติบ
เปลี่ยนทรง
ครับ <laughs> ดูแล้วกระติบบอกว่า
72 แต้มครับ 5-5
อ่าฮะ
เบียกจนชินตอนนี้เล่นสบายสบายครับเล่นไม่ได้คิดอะไรมากนี่โอ้โห
เปลี่ยนทรง
เสีย2 ไป 500โอ้ในก็ดิเจ๊หรอต่อรถ บ้า
5-5
5-5ครับตัดไปอันสุวรรณภูมิ1 2ก็ โอ้โห ลูกนี้ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับเสียบอลครับ
5 5
ครับผมครับครูภูมิไก่ชนนะครับ
5-5 FC กระติบบอกว่า
ลูกออก
ราคาต่อให้ผมด้วยให้ผมด้วย
ขอบคุณครับขอบคุณสำหรับ 1 ต่อนะครับครูภูมินะครับพี่หมีนะครับธีรศักดิ์อยู่ไหนนะครับ
ยาวๆ
5
สู้ๆนะครับลงรายการมาแล้วอยู่ไหนนะครับ
5
5-5ครับโอ้โห กระติบบอกว่า มีแต่เวทฝืนคอครับ เขียวยากครับ ขมคอเลยครับ
5 5
เท่ากันครับ
เท่ากันครับ อัดมาเอาละครับเจ้ากระติบอยู่แล้วลากดู
ลักไปลูกนี้
เอาติดเกี่ยว
อยู่นะครับติดเกี่ยว
โอ้โห ทำยังไงก็ไม่ลงครับ
6 5
6-5ครับเป็นแต้มแล้วครับ
เสียเปลี่ยนทรง
กระทืบไม่ลงหันหลังใส่เลยครับเจ้ากระติบครับ
5 6
5-6ครับ โอ้โหบอลสุวรรณภูมิ
เต็ม อัน
ฮะ
บอลเขาสองคน แหลกเลย โอ้ยอย่าง
บอกท่า เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนใจเย็น
6 5
5นะครับ
6-5
ลูกนี้ติดลากไปลูกนี้ ลูกออกนะครับ
คัน
อันได้แต้ม
ขออภัยนะครับ
เอาแล้วครับ ต่อ 2-1ครับ
7 5
7-5นะครับ
7-5สายมา 1-2กระติบ ไม่ปาดแล้วครับลูกนี้ใช้หัวตีนะครับ ไอตัวเตะเป็นน้นคืออยู่ไอเตะบอลลอยแม่ไอเตะ
ต้นเจอไปเลย
5 7
เยี่ยมเลยอ่ะน้นเตะดีอยู่
อันมัน
ได้แต้ม
เดี๋ยวพี่หาพี่ เอา
ไม่ไหวเลยผม ไม่ไหว
6 7
6-7นะครับ
6-7ตัดไป ยกขึ้นเอา อ๋อเป็นแต้มแล้วครับ
ได้แต้ม
ตอนไม่หาด้วย นี่ไง
ใจเย็นๆใจเย็นเสียบอลดูหน้าครับ ดูหน้าเสียอันเลยครับ
7 7
โอ้ยงเสียเตะหายนั่น
อือหือ ถ้าเกี่ยวติดนะครับก็เรียบร้อยนะครับ
เปลี่ยนทรง
โอ้โห
ตี นี่ไม่ติดเกี่ยวอะไรเลยนะครับ
เหนื่อยแทนเจ้ากระติบเลยครับตอนนี้นะครับ
7 7
7เท่ากันนะครับ
7-7เท่ากันกระติบหนึ่งกระติบสอง
2
มาปาดนรกมา ยังมีลูกปาดให้เห็น
7 7
7-7ครับ ไม่ข้ามครับ
ไม่ข้ามนะครับ
7-7ครับสกอร์แต้มเท่าครับ
7-7
เจ็ดเท่ากันนะครับเหมือนเดิมนะครับ ลูกออกนะครับ
ลูกออก
เจ้ากระติบบอกว่าเสิร์ฟดีมากครับเมื่อกี้ถ้าลงไม่รับครับ
7-7
แต่ลูกมันออกครับโชคดีครับลูกนี้ตัดไปเจ้าทิพย์ตัดซ้ายไป
เท่ากันนะครับ
ยกขึ้นมาเป็นแต้มหรือเปล่าลูกนี้
โอ้โหเสียนะครับ
ครับเอา
ขาวโดนเน็ตนะครับ
เสียบอล
โอ้
เหนียวมากเอาเสียอัน ทำอะไรครับลูกนี้
ไม่เสียนะเมื่อกี้ หรือตะกร้อโดนเน็ต
ฮะ
ขาถึงเน็ตวะ
ตะกร้อโดนเน็ตตะกร้อโดนเน็ตครับ ใช่โดนเน็ตล่างแล้วมันวิ่งขึ้น
7-7
7-7ครับ ซ้ายแน่นขวาลากเอาไป มาเริ่มยืดแล้วเว้ยกระติบเอาแล้วเว้ย มาแล้วครับ <laughs> มาแล้วครับ เอาแล้วครับ เอาแล้วครับตอนนี้ครับกระติบครับ มีฮึดแล้วครับตอนนี้
7-7
เจ็ดเท่ากันครับ
เหงื่อเริ่มออกแล้วครับตอนนี้เหงื่อไหลใครย้อยภาษาบ้านเราเอาละทางนั้นก็
นนทวันนะครับเรียบร้อยนะครับ
กระทืบดีครับออกดากปานนองง่วงกันละทางนั้นเนาะ นะ
ดน
7-7
7-7ครับตัดสายมากระติบบอกว่าผมไม่ยอม ไอ้หัว เสียอันปล่อยออกง่ายครับลูกนี้ครับกระติบครับทำเสียง่ายครับ
อันสุวรรณได้แต้ม
นะครับสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับ
นี่เดียวครับ
ต้องขออภัยนะครับที่ไม่ได้พากนะเจ็บคออยู่นะครับเหนื่อยนะครับต้องขออภัยนะครับ
8-7
8-7นะครับ
8-7ตัดมาเอ้าลูกออกครับลูกนี้
ลูกออก
ลูกออกนะครับ
ยินดีต้อนรับสมรสบขสนะครับกับ
อ๋อครับ
เต้ยสุดหล่อนะครับเต้ยเลิศนะครับ
ครับ
นี่สมรสละเอียดนะครับ
เดินทางมาถึงแล้วนะครับ
7-8
เต้ยนะครับ
7-8ครับ
ฟังหน่อย
ทีมงาน101นะครับ
เจออันนะ เปิดที่
โอ้ยปาดครับ
โอ้โห เป็นอะไร
สมรสมาช่วยเลยนะไปรีข้างไรเลย เปลี่ยนสภาเลย
มา
8-7
8-7ครับ
8-7นะครับ
มาแล้วครับทีมงาน101ครับดูไลฟ์สดมาถึงแล้วครับตอนนี้นะครับ
เปลี่ยนทรง
ตามมาจาก101นะครับ
7-8
เชียงขวัญครับ 7-8ตัดไป1 2ครับโอ้โหระเบิดลงครับตรงนี้ เริ่มยืดแล้วครับฝั่งทางนู้นฝั่งทางนี้ก็ยืดแล้วครับยืดจนจะหมดแล้วครับตอนนี้
เพิ่งเดินทางมาถึงนะครับสมรสบขสละเอียดนะครับ หัวเบอร์1ละเอียดนะครับ
ทุก
8-7
มองไปอย่างนั้น
2โอ้โห
ต่อ2-1โอ้ถ้าเบิ่งไอ้เตียวหันทีไร
เจ้ากระติ๊บก็ยังไม่ยอมครับ
เ
7-8
7-8ครับตัดไปซ้ายเสียบอลเปิดระเบิดลงหรือไม่ โอ้โห ใช้หัวครับ
ก็ไป ก็ไป อันติดเลย
8-7
ตัดมากระติ๊บน้อยว่าไงแก้มือไหม ปาดนรกโอ้
ได้แต้ม
นั่นตัวนี้ตีเสร็จ น้องมือ
9-7
9-7
กลับเลยยังไง
2มากระติ๊บครับมีลูกเก๋าเข้ามาช่วยครับ
เบิ้ง
มา ไม่แน่จริงไม่กล้าข้ามมาจากพระราม2มาถึงหนองเบนหรอกครับ
7-9
จังหวัดร้อยเอ็ด ตัดไป7-9ศักดิ์ศรีมีเสียบอล ครับโอ้
ได้แต้ม
มาแล้วครับ แต้มครับ แต้มเจ้ากระติ๊บมาแล้วครับ8-9แล้วครับตอนนี้ เจ้าฟุกร้อยเอ็ดต้องไปเทรนนะครับ
8-9
เทรนพี่ชายนะฮะ
9นะครับ
ตัดไปเสียบอลเปิดเสียอันยกเสียบอลครับโอ้โหระเบิดลงครับ
เตะหาง
ใส่เต็มข้อรอดเต็มแข้งครับ โอ้โห เสียชาติครับทีมงานผมขอบคุณมากครับ
นักกีฬาพร้อม 9-8
9-8นะครับ
9-8 2โมงแก้ไขไปเสียบอล1เสียบอล2เฮ้บ อ๋อลูกดีครับ
ดีครับ
กระติบไม่รับครับลูกนี้คิดว่าลูกออกครับ
นักกีฬาฟังกรรมการอย่างเดียวนะครับ ถ้ากรรมการไม่ขานเล่นต่อกันเลยครับ 9-8
9-8นะครับ
9-8ครับ
โทษครับ
โอ้ต้องขอไปครับ
10-8
10-8นะครับ
10-8ครับ
สามบอลสุวรรณนะครับ
1โอ้
ได้แต้ม
เจ้ากระติบ
เสิร์ฟดีนะครับ
เหนื่อยแล้วครับผมว่านะครับถอยขาอ่อนแรง แต่ก็ยังใจสู้ครับ เอาง่ายครับ
นักกีฬาลูกเดียวเกม
ไม่ยอมให้เกมครับ
11-8
กระติบต้องสู้นะครับตอนนี้สวมหัวใจสิงวิ่งเข้าไป ปาดมาช่วยเสียบอลเปิดติดเกี่ยวแก้ไขเสียอันทำไปไหนไม่รู้เข้าป่านะครับลูกนี้
8-11
8-11นะครับ
8-11 ครับตัดไปมาแล้วครับ อันยกขึ้นบอล
เตะห่างนะครับบอลนะครับ
ไม่ได้รับแล้วครับ กระติบ ไฟที่4เซตที่
11-8
4จะว่าไง จะตลอดสายไหมหรือจะเอาละครับ
เกม
เห็นไหมครับ
กระติบ
ผลการแข่งขันอันสุวรรณชนะกระติบ 12-8
อันบอลสุวรรณภูมิชนะกระติบ 12-8 แต้มครับ วันนี้
คู่ต่อไปครับ ลงวอร์มได้เลยนะครับ
4 เกมกระติบ พลาด ไปทั้ง4ครับ
ต่อเลยต่อมาไป